สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน FF7 EC นะครับสำหรับวันนี้มีอีเวนต์ใหม่มานะครับ ซึ่งก็คืออีเวนต์ของ Sephiroth นะครับตอนโต เป็นอีเวนต์ที่ให้สู้กับ Sephiroth นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันเลย ตัวอีเวนต์เนี่ย <coughs> นี่ผมเล่นไปแล้วนิดหน่อยเพิ่งมาเปิดในนี้มันก็เลยเพิ่งปลดล็อกครับจะค้างไหมเนี่ย นี่ โอเค อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์เหมือนหลาย ๆ เกมนะครับ คืออีเวนต์เก็บตั๋วกาชา มาเปิดหาของนะ ก็จะมี mission ให้เล่นเก็บตั๋วนะครับนะครับ <coughs> มีด่าน นี่ผมเคลียร์ไปหมดแล้ว ผมลอง test เคลียร์ไปหมดแล้ว มี co-op ด้วยแล้วก็มีโซโล่นะครับ อีเวนต์นี้จะได้อาวุธ Sephiroth นะครับ ซึ่งก็คืออาวุธนี้ อาวุธอันนี้นะครับ <coughs> อาวุธอันเนี้ย stat เต็มเป็นยังไงมาดูกัน ได้ Attack นะครับ ซึ่งเป็น Boost Attack อันเนี้ยเป็น skill ที่เป็น sup ใน sup อีกทีหนึ่งครับ หมายความว่าไงก็คือปกติแล้วตัวละครเวลาเราจะสร้างตัวละครสักตัวหนึ่งเราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะเล่นเป็น Physical Attack หรือ Magic Attack ใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้ skill เดี่ยวของ Physical Attack หรือ Magic Attack มันจะบวกเยอะมากใช่ป่ะ แต่อันเนี้ย <coughs> มันบวกทั้งสองอัน ซึ่งมัน stack กับ ของอันนู้นได้นะครับ ของอันเดียวได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ skill แรงขึ้นไปอีกนะ ก็ใช้เป็น sup นะครับ sup ใน sup อ่ะ เออ ก็คือ build Magic Attack กับ Physical Attack ให้เต็มก่อน แล้วค่อยมาเริ่ม build Boost Attack คู่นะครับ Physical Attack ก็ค่อนข้างโอเคนะ ใช้ได้ดีในหลาย ๆ สถานการณ์ <coughs> เพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้ก็เลยเป็นอีเวนต์ที่แจกอาวุธที่ ถือว่าค่อนข้างดี ค่อนข้างดีนะ สำหรับใครที่ไม่มีอีเวนต์ไม่มีอาวุธ Boost Attack แต้มสูงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันที่ดีนะ แต่ว่า Active Skill ไม่ดีเลยสำหรับผมนะ คือใช้ barrier single ally แล้วก็ บวกแค่ miss นะครับ38 นาทีแล้วก็มี regen ด้วย เป็น heal นะ heal เบาๆ มันไม่ work มากๆครับ มันเป็นได้แค่ sup จริงๆ อาวุธเนี้ย หรือก็เป็นได้แค่ skin จริง คือถ้าเอาไป ใส่เป็น main นะผมว่าเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า คือไปใส่ อาโอนิบิที่มันบวก Magic Attack ก็ยังดีกว่า ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เลยเป็นได้แค่อาวุธ sup นะครับ แล้วก็ วิธีได้มาเนี่ย <coughs> ต้องจั่ว กาชาของอีเวนต์นะครับ ซึ่งมันมีตั๋วสองสีคือตั๋ว สีบลอนด์ กับตั๋วสีเงิน ซึ่ง ในแต่ละตู้มันจะได้ของไม่เหมือนกัน แต่ว่า <coughs> ที่แน่ๆคือ ทั้งสองสีอ่ะ มันมีอาวุธอย่างละ5อันนะครับ ซึ่งก็คือ2ตู้รวมกัน10ตู้นะครับ ก็จะได้อาวุธ10ดาวพอดีนะ ถ้าเกิดเป็นตู้สีบรอนซ์จะได้ Memory Sephiroth 100อัน แล้วก็ Genome Pod นะครับ ส่วนตู้สีเงินอ่ะ ก็จะได้เป็น <coughs> ใบอาวุธของ Sephiroth นะครับ ใบเนี้ย 100ใบนะครับ แล้วก็อันนี้5อันเนาะ แล้วก็ได้เป็น นี่ครับ Nano Cube นะครับ ประมาณนี้นะ ก็มี Genome Pod Y ด้วย ก็ประมาณนี้ก็คือเราจะต้องจั่วให้ได้อย่างน้อย ฝั่งละ6ตู้ เพราะว่า weapon part นี้50อันมันก็เยอะอยู่นะครับ ก็แปลว่าต้องลงเยอะเหมือนกัน แต่เดี๋ยวผมจะจั่วให้ดูแล้วกัน อีเวนต์เนี้ยมันอยู่ 14 วัน แล้วก็ใน daily มันให้ตั๋วเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับ คือทุกวันเนี่ยจะได้ตั๋วบรอนซ์วันละ 400 ใบ แล้วก็ตั๋วเงินวันละ 300 ใบนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร stamina ไม่พอก็อย่างน้อยทำ daily ให้เสร็จกันแล้วกัน เป็นก็จะช่วยได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีแคมเปญแจก stamina บ้างนะ เพราะในตู้ไม่มี stamina เลยนะครับ ส่วน Sephiroth เนี่ยด่านที่ใช้ฟาร์มจริงๆ ก็คือด่าน co-op แล้วก็ด่าน7นะ มันก็ฟาร์มได้พอประมาณครับ มันไม่ยากมากพลังแค่ 78,000เอง ส่วนอันนี้เป็นวัดอกวัดใจนะครับ ใครได้ก็ได้นะครับ ตัว Sephiroth เองเนี่ย เป็น ตัวที่ไม่ติด debuff ใด ๆ เลยนะครับ ไม่ติด debuff ใด ๆ เลย ผมใช้ทีมน้ำแข็งนะครับ ของผมสู้ผมใช้ทีมนี้สู้ ผมใช้ทีมนี้สู้โอ้มันช้าจังเลยวันนี้ ผมใช้ทีมนี้สู้นะครับเพราะว่า <coughs> ก็ตั้ง skill ไปนะครับ ก็คือ Sephiroth ตัว Sephiroth เองเนี่ยจะ buff ท่าสลับไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่2ครั้งแรกอ่ะ ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วผมเห็นชัด ครั้งแรกจะเป็น buff สายฟ้าเสมอ แล้วก็แพ้น้ำนะครับ ถ้าลูเซียมีปืน Hydro Shot ก็ไปก็ดีครับ แล้วก็ ครั้งที่2จะเป็น buff ไฟนะ กัดแพ้น้ำแข็งก็ Sephiroth ตัวเด็กก็ใช้ได้ดีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ส่วนล่มหรืออะไรที่ debuff ของศัตรูไม่จำเป็นต้องเอาไปเลยนะครับ เพราะตัว Sephiroth เองไม่ติดเลยนะ ในด่าน140,000ก็ต้องใช้พลังเยอะพอสมควรจริงจังค่อนข้างยากนะครับ ขนาดด่าน150,000นี่เอาทีมตัวกากๆไปก็ยังแพ้เลยนะ แต่ว่าจำเป็นต้องเคลียร์นะครับ ด่าน105,000เนี่ยเพราะว่ามันได้ดาบ1อันเนาะมันจำเป็นนะ ส่วนอันนี้ก็ได้ตั๋ว <coughs> กับเพชรเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากมายพิเศษ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมี <coughs> อัปเดตกลางอีเวนต์หรือเปล่านะ เหมือนตอนตีแตงโมหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเลย แล้วก็เรามาดูกัน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองจั่วกันนะ ผมได้ตั๋วมาประมาณนี้ไปดูกันว่ามันจะใช้ตั๋วยังไง ถ้ามันเหมือนเนี้ยก็คือมันใช้ตั๋วเยอะอยู่นะครับ <coughs> เราจะจั่วทีละ100ใบ นี่เวลาเราจั่วเนี่ยก็คือเราจะต้องเอา jackpot prize ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะไปตู้ถัดไปได้นะครับ ของตรงนี้ limit price จะเป็นของ <coughs> บางอันก็มีสาระ บางอันก็ไม่มีสาระ เพราะฉะนั้นเราให้ aim ที่ jackpot prize หมดเลยนะครับ นี่ครับ มีตั๋วกาชา10ใบด้วยนะ2ตู้รวมกัน <coughs> เนี่ยอย่างข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมีแค่พวกหินอัปเกรดอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครเล่นมาเยอะมันก็น่าจะมีเยอะอยู่แล้วนะครับแต่ว่า bookmark กับโจโบ booster ก็โอเคอยู่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจั่วเลย ดูซิว่า หน้าจั่วเป็นยังไงเพราะว่าโอ้โหมันช้ามากเลยวันนี้คอมผมเป็นอะไรเนี่ย นี่ไงได้ละ ถ้าใครกลัวปวงตั๋วก็ไม่มีปุ่มให้ stop ด้วย แล้วรู้สึกเสียใจเลยออกซะเร็วเลย อ่ะเนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็กด level up นะครับ โอ้โหเมื่อกี้คือ1,000 ใบเหรอ ผมพลาดแล้ว อ๋อเมื่อกี้คือ1,000 ใบเหรอผมไม่ได้ดูจั่วทีละ100 ใบก็พอนะ เสียใจ เฮ้ โอ้10เมื่อกี้คือ100จั่วใช้1,000 ใบ เอิมแล้วแต่เลยทั้งนั้น <laughs> ตู้แรกค่อยๆไปนะ <laughs> เออระวังระวังจะเป็นแบบผม ตู้แรกค่อยๆไปครับไปทีละ10พอครับ เพราะตู้แรกมันค่อนข้างไร้สาระ เนี่ยแล้วพอมันออกปุ๊บ ก็จะได้รีไปเลย ผมพลาดเองแต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าพลาดให้ทุกคนดูกันแล้วกัน ตู้แรกไม่มีอะไรนะครับรีไปเลย ถ้าอยากได้โจโบ booster หรือไกโซนช้างก็เอาก็ได้แต่ผมจะประหยัดตัวผมจะไปเลย <coughs> อ่ะอันเนี้ยกดได้ผมค่อนข้างมั่นใจว่า กดได้เพราะว่ามันน่าจะขาดเยอะอยู่ ได้อันนี้คือได้ดาบแล้วนี่นะ แต่ขาดตัวกาชานี้เราจำเป็นต้องเอาให้ได้เนาะ <coughs> เห็นเขียนว่า100จั่วโอ้โหไม่ได้ตั้งใจอ่านโดนไป1,000 ใบ ช็อกเลย ถึงกับช็อกเลยเดี๋ยว แล้วตู้แรกก็ไม่น่า จริงโอเคเคลียร์แล้วเดี๋ยวดูก่อน มีอะไรน่าเอาอีกไหมจีโนมพอร์ตไวครบแล้วโอเคไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วเราก็ refill เลย <laughs> โดนไปตั๋วไป1,000 ใบเสียใจใช่ไหม ค่อยๆค่อยๆ <laughs> อย่ารีบ ไอผมก็นึกว่า100จั่วนั้นคือ <coughs> 100แบบ ใช้ตั๋ว100 ใบอะไรเงี้ยปรากฏ100จั่วใช้ตั๋ว1,000 ใบเศร้าแบบ อันนี้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยมาจั่วทีเดียวเศร้าเลย เศร้าความเศร้าที่แท้ทรู ความเศร้ามีอยู่จริง ไม่น่าเลยผม เพราะว่า <coughs> เลเวล1นี้แบบ ไม่ได้มีอะไรพิเศษสำคัญเลยด้วยอะแล้วจั่วไปป้าบ100ทีโอ้โห แล้วดาบแม่งออกตั้งแต่10ทีแรกเศร้าเลย อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เพชรที่ได้จากอีเวนต์นี้นะครับ นี่ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 1,500 เพชรนะครับ ก็ไม่แย่นะ ถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ใน co-op มีบอสมาใหม่นะครับ <coughs> มีบอสมาใหม่ บอส <coughs> ก็จะมีบอสเก่า2ตัวแล้วก็บอสใหม่ เพราะฉะนั้นใครยังเคลียร์ไม่เสร็จก็ อย่าลืมมาเคลียร์กันนะครับ อันนี้ก็คือ Mad Anchor ตัวเก่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ได้อีก300เพชร ก็ไปเคลียร์กัน เศร้าแป๊บ เศร้าจริงเลยเมื่อกี้ ไม่น่าเลยเสียดายตั๋ว โอเค <coughs> ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับ Sephiroth ตัวดาบเองก็อย่างที่ผมบอกนะ ใช้เป็น sup ได้ค่อนข้างดี แต่ว่า อย่าคาดหวังให้มันไปเป็นอาวุธ main เลยครับ มันไม่ดีจริงๆ อยู่ไหนแล้วนะ ผมก็คงจะอัพมันไว้สักเลเวล80ไปแหละ <coughs> ถ้าฟาร์มได้ก็ฟาร์มไป ได้มา ทำไมวันนี้ เกมผมช้าขนาดนี้ ไม่รู้เป็นไรหน่วงจัง ประมาณนี้ <coughs> โอเค นั่นแหละครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนโชคดี จะจั่วตั๋ว <coughs> ให้ดูก็ดันพลาดไปใช้อันนั้นหมดแล้ว ticket ก็เลยมีแค่7ใบนะ จริงๆ ถ้าเกิดผมไม่กด100จั่วไปทีแรกผมว่าผมน่าจะเคลียร์ตู้2ได้ตั๋วกาชามากดเล่นๆให้ดูได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร ค่อยเจอกันครับ ทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำหรับอีเวนต์นี้ก็สู้ๆทุกคนมีเวลา2อาทิตย์ครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ เจอกันครับ